เรายังอยู่กันใน Battle Cat นะครับ หลังจากเมื่อเช้าพูดถึงอีเวนต์ไปนะฮะ อีเวนต์ครบรอบ 7 ปีนะครับ แจกของมากมายเลยนะฮะ อาหารแมว แล้วก็ Platinum Ticket นะครับ ลองดูคลิปเมื่อเช้าได้นะฮะ หลังจากจบคลิปนั้นไปนะครับ ผมก็นั่งฟาร์ม SP มันมาก รอบหนึ่งมันได้ 1 ล้านนะครับ ผมเล่นไป 25 รอบนะฮะ 25 ล้าน แล้วก็มีของเก่าด้วย แล้วก็อัพไปบางส่วนแล้วด้วยนะฮะ คือจริง ๆ แล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาสู้ด่านนี้ ด่านที่ชื่อว่า Dead on Debut นะฮะ ด่านนี้ครับ มัน 9 ดาวนะฮะ มันจะปลดล็อกแมวที่เป็นเต่านะครับ ซึ่งเป็นแมวที่เป็นมิดชิลได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ ใช้งานได้ดี แต่ว่าด่านนี้มันยากนะครับ 9 ดาว ใช้ 200 Energy อ่ะลองเข้าไปดูก่อน 200 Energy พอดีเลย ความยาก 9 ดาว ครั้งที่แล้วเจ้าแมวรถไฟก็ยังปลดล็อกไม่ได้นะฮะ โอ้โห ซอมบี้ตัวใหญ่ ต้องจัดทีมสู้ซอมบี้ เดินช้า damage เยอะแน่นอนถ้าเดินช้าอย่างนี้ อ่ะรีบไป ด่านซอมบี้นะฮะ ซอมบี้จริงๆมันก็ยากอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันฟื้นขึ้นมาได้ เนี่ยมันมุดพื้นได้นะฮะ นี่คือความยากเลยอ๋อ Angel ก็มี Angel กับซอมบี้ damage แรงมาก โอเค ซอมบี้กับ Angel ฮะ ต้องใช้ตัวยิงไกลเข้าไปช่วยสู้กับบอส ก็ต้องพึ่งพาตัวเดิมนะฮะ เจ้าแฮกเกอร์ อัพไปเลยแล้วกัน เต็มที่ไปเลยนาย อีโวได้ไหม ไม่ได้ ผลไม้ไม่พอ บาฮามุดก็ได้ใช่ไหม หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ ลัชเหมือนกัน ตัวนี้ ยูกิมุระ มา เอามาลองดูหน่อย เผื่อได้ เขาไม่ได้สู้กับซอมบี้นะฮะ สู้กับ Black Enemy แต่เอามาลองดูก่อน สู้ Angel มีเพียบเลยนะฮะ อัพเอาไว้เยอะ นี่ก็สู้ได้ ดีเลยตัวนี้ เอามาแทนอันนี้แล้วกัน แล้วก็ นี่ อือฮะ ส่งไป โอ้บินช้า เจอข้างล่างก่อนอีก เจอข้างล่างก่อน อ่ะตีไป ตีได้ทีหนึ่ง โอ้โห บินเลยฮะ เจลมา โอเค เฮ้ย โดนเป็นก้อนเลย จัดการตัวเล็กก่อน เฮ้ย แต่ถึงบ้านเดี๋ยวบ้านพังนะ อันนี้ไป แฮกเกอร์ ช่วยหน่อย รอ Uber มา เฮ้ย สู้ไม่ไหวเหรอ Angel Angel ไม่น่ายากนะ ทำไมสู้ไม่ไหวอะเลเวลสูงเหรอ เดี๋ยวมันจะถึงบ้านแล้ว มันจะถึงบ้านแล้ว แฮกเกอร์ระวัง เต็มเต็ม โอ้โห งานยากอีกแล้ว บ้านพังแล้ว สู้ยากแฮะโจมตีระยะไกลอ่ะ โดนไปอีกหนึ่ง เคาะไปเคาะไป หลบทันโชคดีไปฮะไม่โดน แองเจิลเริ่มมาแล้ว โอเคเราฟาร์มเงินก่อน โอ้โห บินอย่างง่ายดาย ยิงไป แองเจิลจริงๆไม่น่าจะยากขนาดนี้นะแต่เลเวลสูงใช่ไหม3ตัวโอ้โห มันสู้ยากมากเลย จัดการแองเจิลก่อน โอ้โห แต่ยังไม่บินยังไม่บินยังไม่บินโอเค จัดการแองเจิลก่อน2ตัวนี้ บินไปแล้ว โอ้โห ยากมาก นี่ขนาดเลเวลเต็มทุกตัวแล้วนะฮะ ยกเว้น Uber เมื่อกี้ เลเวล28 29 Angel ยังไม่บินเลยอ่ะ 97% คงต้องปลดล็อกพวกเลเวลของแมวให้เยอะกว่านี้ก่อน เลเวล30น่าจะไม่พอ สู้กับพวก9ดาว10ดาวไม่ไหวนะฮะ สู้ไม่ไหวจริงๆ ตั้งแต่หน้าแดงโกรธแล้ว2ด่านแล้วติดไว้ก่อนแล้วกันมาลองสู้ด่านนี้ก่อนกังฟู Awaken นะครับ ปลดล็อกร่าง True form ของเจ้ากังฟูแคทนะฮะ กี่ดาวนะ7ดาว น่าจะได้อันนี้น่าจะไหว แต่ไม่รู้ว่าบอสคืออะไรอ๋อบอสก็คือกังฟูแคทแหละ พังบ้านไปเลยยีรับ มาแล้วนี่เหรอ โอ้ยเท่ ร่างนี้จริงดิ พูดเป็นเล่น กังฟูแคทไม่เคยใช้เลยนะฮะมีหรือยังเหอะ <laughs> น่าจะมีแล้วไม่งั้นด่านไม่มาหรอก โดนบ้านไปแล้วฮะ ทุบบ้านไป นี่เจ้าโนบิ โจมตีไกลฮะ ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ โจมตีเป็นเวฟด้วยในบางครั้ง ใช่ไหม ปรมาจารย์กังฟูบ้านจะพังแล้วนะครับ เหลือแสนกว่า เตะอีกทีหนึ่ง สู้ติดบ้าน ไม่มีตัวเล็กให้เก็บเงิน แต่เงินขึ้นเรื่อยๆเรียบร้อย อ้าวไม่การันตีเหรอ ลืมดู ไม่เป็นไร เมื่อกี้ไม่การันตีแต่ตอนนี้การันตี8ดาวเอามา8ดาวมาลองดู ต้องเปลี่ยนทีมหน่อย มีสีดำมามีแบล็กมา โอเค อูเบอร์มาก่อนอุ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว กี่คนครับ พี่ใจเย็นก่อนพี่ ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวสิรออูเบอร์แป๊บนึง โอ้ถึงบ้านแล้ว โนบิมา มา ไป ทุบ โอ้โห โอ้โห <laughs> มีเมทัลลิกด้วยอ่ะ เปลี่ยนอูเบอร์ดูสู้ได้ไหม เพราะว่าอยู่กันหลายตัว น่าจะต้องใช้พวกที่โจมตีเป็นกลุ่มได้นะฮะ อยู่กันหลายตัวมาก ทุบไปอ่ะฮะ โดนหรือเปล่า น่าจะโดน ลูกะ3ตัวนะฮะกระเด็นไป โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม ที่เหลือก็มิดชิลอย่างเดียวอ่ะฮะ นี่ ทุบไป มีบินกันบ้างมีบินกันบ้างตีไปยังไม่บินฮะ โอ้ยอย่าเพิ่งบินนะ ได้บัฟหรือยัง มิดชิลกั้นไว้ ไททันยังไม่ทันได้ต่อยเลย ลูฟี่ตีหน่อย ลูฟี่อย่ายื่นไปลูฟี่ถอยมาหน่อย ไปหมดแล้วฮะ โคนอส เหลือแต่ลูกะ มันหลายตัวเกินอ่ะ โดนบ้านแล้ว What โดนทุบตั้งหลายทีแล้วนะ เขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์น่ะเราไม่รู้ไอ้สักรอบแล้วกัน โดนไปเยอะมากเลยนะ แต่ยังไม่บินเลยฮะ บินบ้างเหอะ ทนเกินไปแล้ว เหมือนบางลงไหม เฮ้ยเหมือนบางลงบางลงครับบางลง อ่าฮะอ่าฮะตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วเอาสิ กว่าจะบิน เรียบร้อย กว่าจะรู้เรื่อง โอ้โห8 ดาวนะเนี่ย บ้าน800,000เรียบร้อย การันตีใช่ไหม unlock เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวค่อยฟาร์ม XP เรียบร้อย True form โจมตีอ๋อโจมตีแค่ Single Target นะครับแต่ว่าตีแรง แต่เมื่อกี้มาหลายตัวไง ยืนกันเป็นแถว โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ